สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ในตอนนี้ผมอย่างที่เห็นกันนะ ในปกคลิปก็คือ Kuroko นะครับ กับ Mayuzumi จิฮิโร่นั่นเอง ที่บอกเลยว่าในเนื้อเรื่องเขาทั้งสองคนเป็นผู้เล่นที่เหมือนกันมากในหลายๆมิตินะ ทั้งการใช้ Mix Selection ทั้ง Ignite Pass อะไรมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่ว่าในความคล้ายของในซีรีส์มันก็มีความต่างเยอะมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาจวกทีละประเด็นเลยก็แล้วกัน
เนื้อหาที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้อาจมีคำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะประการใดก็ตาม โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังขอบคุณครับ
โอเคสำหรับหัวข้อนี้นะครับ ประวัติส่วนตัว ทั้งสองคนนี้เราจะเริ่มที่ Kuroko ก่อน ซึ่ง Kuroko ก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ถูกอากาชิทาบทามตัวเข้าสู่เทโคชุดหนึ่ง เพราะว่าตอนแรก Kuroko ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเลย ไม่มีใครสนใจในตอนนั้นนะครับ ก็จะเป็นมี3 tier นะที่อยู่ในเทโคก็จะมี tier 1 tier 2 tier 3 ซึ่ง Kuroko เนี่ยอยู่หลังท้ายเลย แต่มีอากาชินี่แหละที่เห็นว่าตัวของ Kuroko มีความจืดจางเป็นความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา มันคือความพิเศษอย่างหนึ่ง อากาชิสนใจมาก แล้วก็ทำการดึง Kuroko เข้าสู่ทีมนี้เลย ด้วยการทดสอบให้ Kuroko มาแข่งกับทีม 2 แล้วพิสูจน์ได้ว่า Kuroko มีความแปลกประหลาดมาก ทั้งจู่ๆก็หายบอล ทั้งจู่ๆก็หายตัวไปส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ โดยที่คนอื่นไม่รู้ว่า Kuroko มาจากจุดไหนนี่คือสิ่งที่อากาชิเห็นในตัว Kuroko ว่ามีความโดดเด่นในเรื่องความจืดจาง แล้วพอ Kuroko ได้มาอยู่ทีมหนึ่งแล้ว อากาชิตั้งใจให้ Kuroko เป็น Sixth Man คอยมาเปลี่ยนกระแสเกมได้ในจังหวะที่ทีมไม่สามารถเล่นได้นะครับ Kuroko ก็เลยทำการใช้ skill Misdirection ที่เป็น skill ที่เด่นที่สุดของเขาแล้วในการส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมโดยที่อากาชิก็จะเป็นคนคอยจ่ายบอลให้ ทุกคนก็งงมากว่าทำไมได้บอลจากอากาชิง่ายจัง บอลมันเลี้ยวเองได้ด้วยเหรอ นี่คือสิ่งที่ Kuroko สร้างไว้ในทีมเทโคนะครับด้วยการเป็นเงา ส่วน Mayuzumi จิฮิโร่เดิมทีเป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะที่ไม่ได้เข้าร่วมทีมราคุซันแบบเป็นทางการจนกระทั่งอยู่ปี 3 แล้ว Mayuzumi จิฮิโร่เขาก็ไม่ได้อยู่ราคุซันสักทีคือจริงๆอาจจะมีแบบเข้าไปก่อน แต่ว่าสุดท้ายก็ออกมาแต่ด้วยหลังจากที่อากาชิเข้าทีมราคุซันมาแล้ว อากาชิเดินมาหาถึงที่เลย แล้วก็ทักทายกัน แล้วอากาชิก็สามารถรู้ได้ว่าคนคนนี้มีความสามารถที่ลึกลับซ่อนอยู่ภายใน ด้วยความที่เขาเหมือนกับ Kuroko มากๆเลย จนสุดท้ายอากาชิก็โน้มน้าวและทำให้ตัวของ Mayuzumi จิฮิโร่เข้าสู่ทีมราคุซันเหมือนเดิม ก็คือตอนแรกไปลาออกแล้วแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็ยกเลิกไป ด้วยเจตจำนงของอากาชิที่อยากให้ Mayuzumi เป็น Sixth Man เงาลวงตาคนใหม่นี่ เขาก็เลยทำทุกอย่างเลยให้เหมือนกับ Kuroko หมดเลย เพียงแต่ว่า Mayuzumi จิฮิโร่เขาต้องการอย่างหนึ่งก็คือ ไม่อยากมาเป็นแค่คนส่งบอลธรรมดาธรรมดาหรอกนะ ในบางจังหวะที่เขาสามารถเล่นเองได้ เขาก็สามารถทำเองได้เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ Mayuzumi ต่อรองกับอากาชินั่นเอง นี่คือความที่เหมือนกันมากเลยนะ ทั้งสองคนนี้นะครับในการเข้าสู่ทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน โอเค เดี๋ยวมาดูถึงนี้มันดีกว่า skill ส่วนตัวนะครับ ก็อย่าง Kuroko ที่เราเห็นกันก็จะมีทั้ง Ignite Pass Misdirection นะครับ ก็เหมือนกันเลย 2 คนนี้มีความสามารถคล้ายกันมากแทบจะเหมือนกันทุกอย่าง เพียงแต่ว่า Mayuzumi เนี่ยจะมีความเด่นในเรื่องของการทำแต้ม ทั้งการเลี้ยงบอลด้วยตัวเองได้ ทั้งทำแต้มเองก็ได้นะครับ คือเขามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี จังหวะนี้ถ้าเจอคนนี้มาปิดปุ๊บเขาจะได้แบบนี้ แต่ถ้าคนที่อ่อนกว่าเขามาปิดเขาเขาจะทำแต้มใส่หน้าเอง นี่คือความต่างน่าจะเห็นชัดมากที่สุด แต่ Kuroko ก็มีอย่างหนึ่งที่ต่างกับตัวของ Mayuzumi นะ นั่นคือ Kuroko มี Vanishing Dive แล้วก็ Phantom Shoot แต่ว่า 2 skill นี้เนี่ยจะทำให้ Misdirection เนี่ยมันค่อยๆอ่อนลงไปเรื่อยๆ นี่ก็คือ skill ทั้งหมดของ 2 ตัวละครตัวนี้นะ เดี๋ยวไปดูถึงบทบาทในเรื่องดีกว่าว่า 2 คนนี้ตอนที่มาเจอกันแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ทั้งทีมราคุซันแล้วก็ทีมเซรินที่มาเจอกัน Kuroko skill ของเขามันเริ่มจะใช้กับราคุซันไม่ได้ผลแม้แต่อย่างเดียว คือทั้งใช้ Ignite Pass ใครส่งให้ฮิวงะ แล้วทั้งทีมราคุซันเนี่ยก็สามารถมองออกได้ จนแบบทำให้ฮิวงะต้องงงเลยว่าเมื่อกี้มองเห็นอย่างนั้นเหรอขนาด Kuroko ส่งบอลให้เนียนๆราคุซันก็ยังสามารถมองเห็นได้ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เซรินทั้งทีมในตอนนั้นอ่ะงงแดกมาก แล้วพอมันเป็นที่ประจักษ์มากที่สุด นั่นคือกาชิได้เฉลยความลับว่าทำไมถึงให้ Kuroko ฝึกแต่การเป็นเงา เพราะว่า Misdirection เป็น passive ที่อย่างหนึ่งที่ไม่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยโดดเด่นเกินหน้าเกินตาผู้เล่นคนอื่นในทีมมากเกินไป อากาชิก็เลยสอนให้แต่พัฒนาการส่งแล้วก็การเป็นเงา แต่พอ Kuroko ดันไปฝึกเพิ่มนั่นคือ Vanishing Dive กับ Phantom Shoot แล้วก็สิ่งที่ประจักษ์มากที่สุดที่ทำให้ Kuroko ก้าวขึ้นมาเป็นแสงได้เนี่ยนั่นคือ Kuroko ยิง Buzzer Beater ในรอบรองตอนที่เจอกับทีมไคโจ มันก็จะทำให้แสงสาดส่องมาที่ Kuroko มากขึ้น นี่คือเหตุผลที่อาคาชิเฉลยให้เราฟัง ตอนนั้นก็ได้ทำให้ Kuroko โดนพักนั่งยาวเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายโค้ชของเซรินก็สั่งให้ Kuroko ไปแพ้แบบหมดรูปไปเลย การใช้ Vanishing Dive ก็เลี้ยงไม่ผ่าน การใช้ Phantom Shoot ก็ไม่ผ่าน โดนบล็อกได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้น Mayuzumi จิฮิโร่เขาก็โผล่มาจนอัลบิเน่เนี่ยต้องทักเลยว่าเบอร์ 5 ของราคุซันมาเป็นคนยังไงเนี่ยฮะสุดท้าย Mayuzumi ก็เฉลยให้เราเห็นว่าเขามี Misdirection เหมือนกับ Kuroko แล้วก็โผล่ไปส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เซรินไม่ทันตั้งตัว แล้ว Kuroko ก็ถึงขั้นแบบตะลึงเลย เอ้ยนั่นมันกูอีกคนนึงไม่ใช่เหรอ สุดท้ายอาคาชิเขาก็บอกว่าถึงแม้จะเหมือนกันนะแต่ว่าก็ต่างกันนิดหน่อยนะ เพราะว่าใน skill พื้นฐานของ Mayuzumi จิฮิโร่เหนือกว่า Kuroko อย่างชัดเจน เขาขิงได้เลยว่านี่คือ Sixth Man เงาลวงตาคนใหม่ที่เหนือกว่ารุ่น prototype สุดท้ายทีมเซรินตามหนักมาก จน Kuroko ก็ถึงขั้นแบบทนไม่ไหวแล้ว กูไม่รออีกต่อไปแล้ว ลงสนามเองแม่งเลย หลังจากที่ Kuroko กลับลงสนามไป ความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่า Kuroko ตามปิด Mayuzumi แบบทุกเวลา นี่คือจุดประสงค์อย่างหนึ่งที่เซรินตั้งใจไว้ Mayuzumi ทำแต้มเองได้ใช่ไหม แล้วหลังจากที่ Kuroko เข้ามาปิดปุ๊บ คือรู้แล้วแหละว่า Kuroko เกมรับไม่ได้ดีกว่า Mayuzumi เลย Mayuzumi เลยทำการทำแต้มใส่หน้า Kuroko ยับยับ และหลังจากนั้นความจืดจางของ Kuroko มันก็เริ่มกลับมา เพราะว่าการที่ Mayuzumi เนี่ยทำแต้มเด่นกว่า Kuroko นั่นหมายความว่าการที่เขาจะเป็นเงาตลอดไปทั้งเกมได้เนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน Kuroko เลยได้ความจืดจางกลับมา จนสามารถเข้าไป steal บอลได้ในจังหวะที่ราคุซันก็ไม่ทันตั้งตัวด้วย และทำให้เซรินตีตื้นกับทำแต้มขึ้นมาได้บ้าง แล้วหลังจากนั้นก็ทำการแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา จน Mayuzumi จิฮิโร่นี่เขาเดือดดาลถึงแม้ว่าจะมีสติก็ตาม ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองทำแต้มนี้ผ่านหน้านายไปได้หรอก ถ้าฉันไม่ทำแต้ม นายก็ไม่มีทางมาเป็นเงาเหนือกว่าฉันได้หรอกนะ แต่ว่าสุดท้ายเขาทำตามสัญชาตญาณตัวเอง เพราะว่าคนที่เคยเก่งกว่า มันจะยอมอ่อนด้อยกว่าได้ยังไงใช่ไหมทำให้ Kuroko กลับมาเป็นเงาได้แบบสมบูรณ์ แล้ว Mayuzumi จิฮิโร่เนี่ยก็แทบจะตกกระป๋องเลย ราคุซันก็รับมือลำบากสิ แล้วหลังจากนั้น Mayuzumi จิฮิโร่ก็แทบจะไม่ค่อยได้แสดงผลงานอะไรเลย สุดท้ายในบทของเขาที่เหลือมันก็มีแค่ทำการส่งบอลไปส่งบอลมา เพราะว่าการที่อากาชิดึงบุคลิกแรกกลับมาใช้ มันก็ทำให้ Mayuzumi จิฮิโร่เข้าโซนได้ แล้วก็แค่ส่งบอลให้กับเพื่อนแค่นั้นเอง เดี๋ยวสรุปเลยก็แล้วกันนะว่าสุดท้ายแล้วทำไม Kuroko กับ Mayuzumi ถึงมีความเหมือนและความต่างกัน ความเหมือนของเขามันก็คือ skill นะครับแล้วก็ความจืดจางที่2คนนี้มี แต่สิ่งที่ทำให้ต่างกัน Mayuzumi จิฮิโร่เนี่ยถึงแม้เขาจะใช้ skill จนเด่นกว่า Kuroko ได้ แต่สิ่งที่เขาต่างกันกับ Kuroko นั่นคือการเตรียมใจที่จะเป็นเงาเป็นไงล่ะพอ Kuroko บอกแล้วว่า Six Man งาโลตาน่ะผมไม่ยอมยกให้ใครหรอกนะจะทำให้ Mayuzumi จิฮิโร่เนี่ยเดือดดาลแล้วพอ Kuroko กลับมาป้องกันเขาอีกครั้งหนึ่ง Mayuzumi ก็ทำการเลี้ยงบอลผ่านหน้า Kuroko ไปแล้วก็ชูทำแต้ม คือเขาคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะอย่างที่ผมบอกไปว่าคนที่เคยเก่งกว่าจะยอมอ่อนด้อยกว่าคนที่กากกว่าเราได้ยังไงใช่ไหมนี่แหละทำให้ Mayuzumi จิฮิโร่ตกกระป๋องนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น Mid Selection อีกต่อไป อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมยกมาพูดคร่าวๆก็แล้วกันนะว่าสองคนนี้เนี่ยมันก็มีความเหมือนและต่างกันหลายๆคนเข้าใจกันหรือเปล่าก็ถ้าอยากเสริมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายนะครับสุดท้ายนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยก็แล้วกันกดติดตามกดถูกใจกด follow นะครับเท่านี้นะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีทุกคน